สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเจริญชัยมิวสิกนะครับ จะพามารีวิวนะครับ ตู้คอลัมน์ ของ SPM นะครับ ก็จะประกอบด้วยลำโพงคอลัมน์1ตู้นะครับ แล้วก็ ลำโพง sub bass 15 นิ้วนะครับ จำนวน 2 ตู้นะครับ ครับ ต่อไปผมจะพามาดูด้านหลังของตู้นะครับ ก็จะประกอบด้วยตู้ที่เป็นตู้ Active นะครับ 1 ตู้ แล้วก็ ตู้ที่เป็น Passive อีก 1 ตู้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ก็คืออันนี้คือ ช่องสัญญาณ Input นะครับ ซึ่ง ต่อมาจากมิกเซอร์โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็ เป็นตัว volume นะครับ ส่วน ตรงนี้ เป็นเขาจะเขียนว่า full length นะครับ ก็ ต่อขึ้นไป ที่ลำโพงคอลัมน์นะครับ NC 408นะครับ ส่วนตัวนี้ เขาน่าจะชื่อ H อะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ AC นะครับ ก็ต่อไปเข้ากับปลั๊กไฟบ้านเราธรรมดานะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนี่นะครับ ก็จะเป็นสายลำโพงที่ต่อเชื่อมลงมาที่ตู้ 15 นิ้วข้างล่างนะครับ ซึ่งเป็นตู้ passive นะครับ ไม่มี power ในตัวนะครับ หลักการทำงานก็จะง่ายๆครับประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเครื่อง ทางบริษัทเขาได้ทำเป็น preset มาให้แล้วนะฮะ เป็น preset มาแล้วก็มาถึงเราก็ต่อไฟต่อสายลำโพง ต่อสายสัญญาณเข้าก็ใช้งานได้เลยครับ ก็ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ